ต้องหนี หนีให้ไกลกว่านี้ ไปให้ถึงที่ที่ไม่มีผีดูดเลือด เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย จริงสิ เราสะดุดในป่า จากนั้นก็ ว้า มา มีคนกำลังมา
ยังหายใจอยู่
เอ๊ะ
ไม่นึกว่า จะมีมนุษย์หมาป่าที่ยังมีชีวิตรอดในป่าลึกนั่นนะเนี่ย
เอ๊ะ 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 ไม่จริงนะ หมวกคลุม เราจับได้ว่าเป็นมนุษย์หมาป่า มนุษย์ที่ไหนจะมาช่วยเหลือมนุษย์หมาป่ากันเป็นไปไม่ได้หรอก ถูกทำเรื่องโหดร้ายแน่เลย ทำยังไงดี ว้า กลัวจัง อา อะ เอ๊ะ ไม่ใช่คนไม่ดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวสิ
อร่อยไหม
อ่ะ อืม
จริงนะ
จริง
ไม่แปลกๆใช่ไหม
อร่อยดีครับ
หรอ โล่งออกไปที
ยิ้มแล้ว
เอ๊ะ
ก็เห็นทำหน้าตายตลอดอยู่นี่นา
อะ ขอโทษด้วยนะ เผอิญว่าฉันไม่ได้พูดคุยกับคนอื่นมานานแล้ว ก็เลยเกิดประมาทนะ
ประหม่ากับมนุษย์หมาป่าอย่างเราเนี่ยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ แปลกจัง พอรู้สึกโล่งใจขึ้นมาแล้วมันก็
ที่นี่เป็นที่ที่ปลอดภัย เพราะงั้นสบายใจได้เลยนะ งั้นเหรอ หมู่บ้านของเธอถูกพวกผีดูดเลือดสินะ
มันเกิดขึ้นเร็วมากเลย ด้วยเพียงแค่ผีดูดเลือดไม่กี่ตัว หมู่บ้านของเราก็ถูกรุกรานจนย่อยยับ บังเอิญจังหวะนั้นผมกำลังเล่นซ่อนหาอยู่ในโกดังพอดี พวกมันก็เลยหาตัวผมไม่เจอ แต่บังเอิญโชคช่วยเท่านั้นจริงๆ แต่ว่าคนอื่นไม่ได้โชคดีอย่างผม ทุกคนถูกผีดูดเลือดฆ่าตายกันหมดเลย ทั้งที่พวกผมก็ไม่ได้เคยทำเรื่องที่ไม่ดีอะไรเลยแท้ๆ ไอ้พวกผีดูดเลือดอะไรนั่นน่ะ ตายๆไปซะให้หมดก็ดี เป็นเพราะพวกมันผมก็เลยต้องเหลือตัวคนเดียว
คือนี่นะ ฉันเองก็อาศัยอยู่ตัวคนเดียวมาตลอดเหมือนกัน นานๆทีจะมีแขกมาหาบ้าง แบบนี้ฉันก็ดีใจ พองั้นเชิญอยู่ที่นี่ตามสบายเลยนะ
ขอบคุณครับ
นี่เป็นเตียงที่สะอาดที่สุดเลยนะ
คือว่าขอนอนด้วยกันไม่ได้หรอ
ได้สิจ๊ะ มาสิ ถ้าหากมีผีดูดเลือดมาหา ฉันจะคอยปกป้องให้เอง
ถึงจะป่านนี้แล้วก็เถอะ อาเดเลียใส่แต่ชุดชั้นในตลอดเลยนะ
เอ๊ะ นี่มันชุดชั้นในเหรอ เห็นว่ามันน่ารักทันสมัยดี และแล้วก็ไม่ค่อยจะรู้วิธีแต่งชุดอื่นด้วยนี่นา ทำยังไงดี ใส่ชุดนี้เดินออกไปข้างนอกมาตลอดเลยอะ
ไว้พรุ่งนี้ค่อยเลือกชุดให้ก็แล้วกัน ฮ่าฮ่า ประหลาดดีจัง
เอ๊ะ
ขนาดผู้ใหญ่ก็ผิดพลาดอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
เอ๊ะ ฉันไม่ได้เป็นผู้ใหญ่อย่างที่เธอว่าสักหน่อยนะ
เอ๋ งั้นมีสิ่งที่กลัวบ้างหรือเปล่าล่ะ
มีสิ ฉันกลัวคนแปลกหน้านะ
ทีกับผมยังทำท่าทางสบายดีเลยนี่นา
โยเอลน่ะ เป็นคนพิเศษหรอกจ้ะ